ดัก เฮ้อมากับดักกับดักกับดัก นี่คือกับดักในเกมนะครับ สมมติคนเป็นคนขี้แบบ เฮ้ย ขี้ลกอืมอะไรนี่ ฮู้ บล็อกนี่ เฮ้ย อะไรนี่ก็ไม่รู้ โอ้ ฉันไม่ได้เรื่องเลยขุดดินทิ้งดีกว่า ไม่ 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 โอ้ เพื่อนฉันขอโทษที ไม่ นี่แหละ ไปดูอันต่อไป อันต่อไปคืออันนี้ครับผม ทำไมเหรอโอ้ นี่แหละ ผมคาดหวังเพื่อจะทำให้ขยะในตัวผมหายไปนะ เดี๋ยวแครอท อืม เอาแครอทเก็บในกล่องนี้ดีกว่า ฮะ What the fuck hell man will why โอ้โห ไม่นะ กับดักนี้ก็ อย่าลองหาทำกันแล้วกัน มันทำเราขังครับผม เราไปเหยียบ อะไรอ่ะ โอ้ มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมเพื่อน ที่ฉันจะโดนขังในนี้ ทุบไปเลยเดี๋ยวทิ้งเลย ฉันอะได้ได้ออกจากคุกทรมาน ไป คลิปขอจบเพียงเท่านี้ เข้าใจ คลิปขอจบเพียงเท่านี้ กดไลค์กันด้วยโอ้โห เดี๋ยวผมไปสอนสร้างกับดัก ไป จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย